สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นต้อนรับสู่การสรุปหลักวิทยกร,กรง่ายๆเวลาเห็นว่าเราจะตอบไงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งหลักวิทยกรณ์นี้ก็ให้ดูต่เทคนิคนะครับตอนนี้ครูมีคอร์สออนไลน์ออกมาจําหน่ายแล้วนะครับหากใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อไลน์ id หรือเบอร์โทรตร,ตรงนี้ผ่านทางระบบ id Li n e ได้ผ่านทางไลน์นะครับและระบบงครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับไม่จําเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง3เดือน6เดือนอะไรไม่ใช่นะครับแล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับแล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอ e ีเมลว่าจะเป็นกร m ม a าการปรับคําศัพท์การพูดอะไรอย่งนี้ด้วยนะครับยังไงก็สามารถติดต่อผ่านไลน์ไอดีได้ครับคุณสันครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ Listen first นะครับ And this is the main theme of our presentation this morningHow to give an effective oral presentation I'd like to divide this presentation, which will last around 15 minutes, into three main parts. To start with, I'm going to look at how to plan your presentation. Then I will move on to talk about the ways in which you can organize and write up your ideas and information. After that, Caleb will give you some suggestions about how to communicate your message. and conclude the presentation. And at the end, there will be a short Q and A session. โอเค a อ l right. นะครับในช่วงแรกเนี่ยนะครับเขาก็อันนี้เป็นช่วงที่สองแล้วนะครับก็ก็ต้องไปติดตามในช่วงแรกมาด้วยนะครับเขาบอกว่า and uh, this is the main theme of our presentation this morning นะครับ and these ที่เห็นนะถ้าจะชัดเจนก็ต้องแลบลิ้นออกมานะครับ and these The is the main เสียง N เนี่ยนะครับ, main, N, ครบ main คือหลักสำคัญ Theme เสียง TH นะครับ Theme ก็คือหัวเรื่องแก่นเรื่องที่สำคัญ Of ของ Our presentations present ของเรานะครับบางทีก็ออกเสียง R ก็ได้ Our presentations บางทีก็ Our presentations this morning TH ดำเนินนะคะ th, th, This morning เช้าวันนี้ how to give. we how to to give ในการที่จะให้ an high an effective. sing effective. we present oral presentations. ก็คือการ present ด้วยการพูดนั่นเองนะครับ, okay again. and this is the main theme of our presentations this morning. how to give an effective oral presentation. Presentations. And this is the main theme of our presentation this morning. How to give an effective oral presentation. I'd like to. I like. I like. to divide สิ่งดีนะครับ divide คือทำการแบ่งนะครับ these presentations การ presentation นี้ท uh, ี่ชั้นในเสียงกดต่ำนะครับ presentations นะครับ which สี่เหตุให้ชัดเจนนะครับซึ่ง will last สิ่ง st เนี่ยจะกินระยะเวลา around สิ่งดีนะครับประมาณ15 minutes นะครับ15นาทีสิ่ง s เนี่ยนะครับ into three main parts. Kowso into สู่ three THI tonglin na ka tha tree ต้นไม้นะครับ main parts na sam no. main kulaksam kan Okay listen. I can I like to divide these presentations which will last around fifteen minutes. Into three main parts. To divide this presentation which will last around 15 minutes into three main parts. To start with เห็นไหมครับเขาจะเริ่ม to start with ขอเริ่มต้นหน่อยนะครับขอเริ่มต้นหน่อยนะคะอย่างนี้ to start with T.H. Laplin นะครับขอเริ่มต้นด้วยกับ I'm going to l o o k นะครับ I'm going to ฉันก็จะ look เสียงเคนะครับจะมองที่ at นะครับ look at look at เนี่นะครับมองที่ how to วิธีการที่จะ plan เสียง n นะครับวางแผนนะครับถ้าเป็นเครื่องบินจะเป็น plane นะครับ plan your presentations วางการแผนการ presentation ของคุณนะครับโอเค again to start with I'm going to look at how to plan your presentation Then, s start To t ์ที่จ i เ g ิ่มต้นก o น o ม t ะดูที่ o ิธีการว r งแ e นก n t นำ n สนอของคุณแล้วแล้วปิดด้วย m สียงเอ็นนะครับ Then I move on I'm นะครับมันจะ I will ก็คือ I move on ขยับต่อ move on to ไปสู่นะครับ to talk นะครับอันนี้ตกแอลไปขออภัยนะครับ to talk about พูดเกี่ยวกับ the way ผนทางนะครับ in which คู่กันนะซึ่งนะครับ you can organize สียงแซตนะ ز, นะครับคุณสามารถที่จะจัดระบบ and r i s e up write up ที่คู่กันคือเขียนนะครับ your ideas คือความคิดของคุณคือเขียนขึ้นมา and and สิ่งดีนะ and อย่างเงี้ยนะครับ information คือข้อมูลกดเสียงชั้นตาม then แล้วก็หยุดนะครับ I move on Two talks about the way in which you can organize and write up your ideas, and informations. And I will move on to talk about the ways in which you can organize and write up your ideas and informations. after that นะครับเป็นคำที่ใช้คู่กันนะครับ after that หลังจากนั้น c a l e b ก็คือแนะนำเพื่อนเนี่ยนะครับ will give เสียงทีกัดในปีปากล่างก็จะให้ some suggestions นะครับ suggestions นะครับมาเอาเสียง suggestions นะครับก็คือคำแนะนำต่างต่าง about how to communicate how ก็คือ with who, how to, วิธีการที่จะ communicate เสียงทีนะครับสื่อสาร your message ก็คือข้อความของของคุณเนี่ยเสียง G E นำ message and นะครับ and และ conclude เสียงดีแล้วก็สรุป uh, the presentations นะครับก็คือการนำเสนอโอเค after that หยุดนะครับที่ h l a d i n after that นะครับ after that Caleb will give some suggestions about how to communicate your message and conclude the presentations after that Caleb will give you some suggestions about how to communicate your message and conclude the presentation and at the and at the end นะครับและ at the end อันนี้ออกเสียงดีนะพอนำหน้า a e i o u นะครับและตอนจบ there will be นี่คู่เลยแปลว่าจะมีนะครับจะมี there will be a short Q and A sessions q&a sessions trained by wushuang short questions a k answer kiku come answer and at the end there will be a short q&a sessions and there will be a short q&a session okay listen again For and this is the main theme of our presentation this morning. How to give an effective oral presentation. I'd like to divide this presentation, which will last around 15 minutes, into three main parts. To start with, I'm going to look at how to plan your presentation. Then I will move on to talk about the ways in which you can organize and write up your ideas and information after that caleb will give you some suggestions about how to communicate your message and conclude the presentation and at the end there will be a short q&a session <coughs>